สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี พรานต้นครับผมสวัสดีช่วงแรงๆหลังเลิกงานครับผม <coughs> ก็ตามคำเรียกร้องแหล้วครับผมพี่น้องมี เอฟ ซี บางท่านก็อยากฟังอ่าคารมของเจ้า อ่าตี๋น้อยครับผมอยากฟัง เสียงอยากฟังคารมเพิ่นมาสั่นก็เลย จัดตามคำขอเลยครับผมมื้อนี้ออกมาครับผมพี่น้อง นี่ครับผมเจ้าตี๋น้อย ไม้ก็อยู่แถวสังค้อมนี่แหละครับผมไม่ได้ไปไกลครับผมเลิกงานค่ำ บ่ใช่ขึ้นต้นมะม่วงนี่แหละพี่น้อง ข้างด้านหลังนี่คือคือนี่เอาลุยเลยครับผมบ่เสียเวลาก็สิไปพูดนะครับเด้อสิไปนั่งตากแดดตดปวดอยู่พุ่นละอยู่กลางทุ่งนาพุ่นละ เอาลุยครับผมพี่น้องบ่เสียเวลาครับผม นี่ครับผมต้นที่ใส่ก็ได้ ลุยเลย ว่าแต่ใส่ขึ้นครับพี่น้องมึงดู ลงมาสอกหวยหนู โอ้ย หันหุ้มคุ้มคู่ขั้วจน ใช่ล่ะ หัน มาสอกหวยหนูพี่น้อง คันบ่ใส่กับบ่ลงมาคันใส่ปุ๊บน่ะแม่นหลด ยังบ่ได้ตั้งกล้องอยู่ครับผมมาไวๆมาแล้ว มึงดูนี่นี่ผมใส่ไว้นี่ โอ้ย ใช่ไหมที่แนวคักๆ นกใส่ไปค่อนทางเลยครับผมทางขี่ไปนี่แหละ เฮ้ย นี่ครับนกใส่ไปต้นนี่น้อง นี่ เสียงเจ้า ตี๋น้อยเรียกเร่งๆครับผม น่าจะมีนกป่าเข้าไปแล้วครับผมแต่ว่าจะสิสู้ได้ส่ำไหนเด้อครับพี่น้อง ย้ำว่าเป็นแถวสังค้อมครับผมต่อยาก ตกมาปีนี้ต่อยากหลายครับผมนกป่าบ่ค่อยอยากสู้ปานใด เป็นป่าเลยเด้อครับอือคือไปเลยเด้อครับผมแถวต้นที่ใส่หั่นจักก่อไผ่จักต้นดูต้นหยังครับต้นบักม่วงเป็นอื้อคืนใบหนาๆครับผมพี่น้องคันนกป่า ลอยเข้ามาก็บ่น่าจะเห็นครับผมนอกจากสิมาจากทางอื่น คันมาทางด้านป่าหั่น ลอยเข้ามาหั่นบ่น่าจะเห็นครับผม ตอนนี้ขันโยนแล้วครับผม เรียกหา สิเป็นนกสไตล์เรียกหาเลยนะครับขึ้นต้นไม้นี่ฟางสาวสุนสิเรียกเรียกเรียกหาเลยครับผม คันเรียก คักๆแล้วบ่มีโต้ตอบก็สิขันโยนแล้วครับอันนี้ โยนหาครับผม คันบ่มีอีหลีก็เงียบไปเลยบาดนี้ <laughs> สไตล์นั่น เอา ล่อนกป่าเข้าไป นะครับผมสิเป็นจังได สิเห็น วงในนำกันบ่มื้อนี้ สู้ได้ส่ำใดนกป่าก็ได้ มีนกป่าบินเข้ามาตัวนึงครับลงกิน อยู่ใกล้ๆเจ้าตีน้อยครับผมห่างอยู่ประมาณสามสิบเมตรครับพี่น้อง มันสิดึงบ่จังได เห็นบ่ มันสิบ่เห็น เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ดึงแล้วดึงแล้ว โอ้นกป่าเขาแล้วนะครับพี่น้องนกป่าเขาแล้วเขาแล้ว นกป่าบินเข้ามาทางด้านฝั่ง ซ้ายครับผม ของต้นมะม่วง เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว สู่ซ้ำใด โอ้มีตลาดนัดพอดีนะครับพี่น้องมันเปิดเพลงดังตุ้ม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 อยู่นี่ตัวนี้ สอดแทรกมา ก็เลยฟังบ่ค่อยออกปานใดครับผม มีตลาดนัดอยู่สองความครับผม ตอนนี้นกป่าบินเข้ามาแล้ว คือบ่เตียงบุล่ะ ยังงงๆอยู่ครับพี่น้องอาจจะเข้ามาแบบด้วยความเคยชินแหละครับผม โอ้ จักสูบ่สูดอก บ่ได้ยิน เอา โอ้ยตุดปวดอยู่บัดนี้งงๆอยู่ อึบลงมาแล้วน้องน้องเรียบร้อย เออ เออ โอ้ย เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผมเจ้า ตี๋น้อยครับผมจัดแล้วครับพี่น้อง นกป่าบินเวิร์มเข้าไปเหยียบเลย เฮ้ยในระบาดนี้ <laughs> อุ้ย มันคือได้ง่ายได้ได้แท้ อืม เรียบร้อยครับผม เอา สมใจปรารถนา เอฟ ซี แล้วครับผมเพิ่นอยากฟังเสียงเจ้าตี๋น้อยว่าซั่นว่ามันเล่นจังไดจังไดว่าได้เล่นคักปานใดดอกครับผม เขามากันเป็นหาเหยียบรถ อุ้ย เรียบร้อยครับเอาเดี๋ยวผมพาไปเอาลงกันครับพี่น้อง คือสิเห็นต้นภาพเวิร์มเขาอยู่ดอกย่านี่เปี้ยเลย คุณนะครับอยู่ประมาณปลายมือผมคุณนะครับพี่น้องอยู่ประมาณนี้ครับผมนี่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 ใส่ไว้นี่ต้นมะม่วงนี่ ไก่พอสมควรอยู่ไปไปเอาลงกันครับผม เรียบร้อยจัดแบบ ตวนจีไปเสนี่จ๋าเลยมันมัน เรียบร้อยครับผม ไม่รอดไม่รอดนี่ครับผม กันแล้ว เอาลงปลดลงไม้บนน้ำกันครับผม ออกมาค่อนแรงจัดแบบด่วนๆเลยพี่น้องโอ้ยได้กำขาน้ำเพลินยังมือแรง จักตัวใดเสียงใดเด้อครับเด้อเพราะว่า เป็นตลาดนัดครับผมจักเสียงดังแน่จักหน่อย นั่น โอ้ตาสวดมกโลกเลย เอาเรียบร้อยครับผมมาละพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่อ่ะ เนี่ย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  นี่ครับผม มาแล้ว เอาเดี๋ยวปลดออกมาเบิ้งน้ำกันครับผม นี่จักตัวผู้ตัวแม่จักเสียงใด บ่ทราบ เพราะว่า เสียงเพลงเพิ่นดังกบครับผมวันวันวันอยู่ กับบ่ดังชัดเจนหมดครับผมแต่มันเห็นเป็นตึบตึบตับตับอยู่หั่นล่ะ นี่ครับผมพี่น้อง คือได้ยากได้ซ่าแท้นกแถวนี่ก็โผดแท้ นี่ครับผมมาละ เดี๋ยวปลดออกมาให้เบิ่งน้ำกัน กับตัวบ่น้อยปานใดครับผมบ่น้อยบ่ใหญ่พี่น้อง จักเป็นตัวผู้ตัวแม่เท่านั้นล่ะ จักเพิ่นเถียงบ่เถียงนะผมบ่ได้ยินครับผมพี่น้อง ก็อาจสิได้ยินอยู่ดอกอยู่ในกล่องก็ได้ <coughs> นี่ นี่ครับผมพี่น้องออกมาแล้วครับนี่ครับผม นกป่า บ่ทีบ่ห่างครับ เอา บ่ทีบ่ห่างพี่น้อง นี่ครับผม นกป่าก็ได้ นี่ ไล่ปีกไล่สนับปีกไล่ข้อครับผม นี่ ตาบ่ก็บ่ค่อยดีไปได้หรอกครับพี่น้องบ่ค่อยนุ่ม <coughs> นี่ครับผม เอาเบิ่งสัตว์ไล่ปีกเพิ่น ไล่คอเม็ดน้อยๆครับผม นี่ไล่คอ เอาคือว่าหมานครับผมพี่น้อง <coughs> หมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว เจ้าตีหน่อยเด้อครับเด้อนี่ครับผม เอฟ ซี เพิ่นขอมา กะ เพิ่นว่า ขั้นนั้นก็ออกมาให้ฟังเสียงน้ำแนวว่าซั่น เลยออกมาครับผม ออกมาปุ๊บก็จัดปั๊บเลยแหละครับผมพี่น้องโดยปกติเราสิบ่พาเพิ่นออกอ่า อ่า <coughs> จนช่วงหลังเลิกงานนะครับเด้อส่วนมากสิพาเพิ่นไปแต่เสาร์อาทิตย์ครับผมเต็มมือไปเลย สิบ่ค่อยพามาจอบแบบนี้ดอก ส่วนหลายก็จันทร์ถึงศุกร์เลิกงานนี่ ผมก็สิเอานกนกฝึกครับผมนกฝึกนกแอบออกมาพี่น้องก็สิบ่เอานกต่อออกมา นกต่อสิเก็บไว้เล่นเสาร์อาทิตย์ครับผมเต็มเต็มมือ แต่ว่ามื้อนี้ก็เลิกงามยามดีครับผม เอฟ ซี เพิ่นขอก็เลยจัดให้เพิ่นซะ ออกมาก็บ่ผิดหวังครับผมเจ้าตีน้อยก็จัดเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ <coughs> ยังบ่ได้โชว์ผลงานอย่างมากมายหรอกครับผม ขันโยนเรียกแล้วก็นกป่าก็บินเข้ามาร่วมกัน ดึงดึงดึงข้าวเดียวกันลงเหยียบเลยพี่น้องเอา ความจริงของเพิ่น เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ คงสิกลับบ้านเลยแหละครับผมว่าไปต่อดอก ก็มาจอบเล็กๆครับผมวันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นการมาอุ่นเครื่องครับผมอุ่นเครื่องเจ้า ตี๋น้อยเพื่อสิได้ออกวันเสาร์อาทิตย์เต็มๆมือเนาะครับเนาะ นี่ครับผมจะเลยก็ได้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเด้อเป็นกำลังใจพรานต้นสายป่านะครับผม กับกำลังใจจากพี่จากน้องสำคัญที่สุดครับ คันบ่มีกำลังใจจากพี่จากน้องก็ช่องพรานต้นสายป่าก็คงสิอยู่บ่ได้แล้วครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ยอดเบิ่งก็ตกลงไปเรื่อยๆแล้วครับผมก็จักเสียจังไดเนาะครับเนาะก็ เต็มที่แล้วครับผม จักมันก็ท้ายทำยากธรรมดาแล้วครับผม <coughs> ก็พยายามเต็มที่อยู่อยากให้พี่น้องได้มักนำมันล่ะก็ผู้บางคนเพิ่นอาจสิบ่มักสไตล์แบบนี้จังซี่นะครับ ผมก็จักเสียจังไดแล้วครับผมเต็มที่แล้ว คันยอดตกไปเรื่อยๆก็ ก็มีโอกาสสิได้ เซาเฮ็ดแหละครับผมว่าไง คันบ่มีคนเบิ่งก็จักสิเฮ็ดไปให้ผู้ใดเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ขอกำลังใจจากพี่จากน้องแหละครับช่วย เบิ่งเต็มเต็ม เต็มเต็มคลิปนะครับผมแล้วก็เสียสละเวลาเบิ่งโฆษณาให้ผมซอยผมเลยนะครับเด้อ เพื่อจะได้เป็นทุนเป็นฮ้อนครับผมพี่น้อง เอาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ